กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เอ่อวันนี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงเรื่องเครียดกัน ซึ่งก็มีคนแท็กมาแล้วคนหนึ่งก็คือพี่มานี่เอง พี่มา <laughs> เอ่อก็เอ่อวันนี้เรามีเรื่อง คือก็พี่มาเขาแท็กมาแล้วผมก็ต้องทำ ไม่เบี้ยว เออก็เรื่องเครียดนะเริ่มกันเลยนะเออโอเคเตือนก่อนนะวิดีโอนี้ผมอาจจะพูด โรคจิต เอ่อเอ่ออะไรเถื่อนไปหน่อยอะไรงั้นก็คือไม่มีคำหยาบแต่มันเถื่อนๆนะครับผม แล้วก็เสียงไมค์มันจะดังนะ ก็โอเค ก็อาจจะมีแบบว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะเออ อืม เออเสียงแบบว่าแบบ เออผมจะเพิ่มเอ่ออะไรนะ เสียง background น่ารักน่ารักก็แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เครียดเกินไป ก็โอเค เราเข้าเรื่องกันดีกว่า ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องเครียดของผมนี่ก็น่าจะประมาณสัก หลายเรื่องนะครับ ผมจะเอาเรื่องที่ผมคิดว่าผมเครียดบ่อยที่สุดก็แล้วกันนะ ก็คือเรื่องการด่านี่แหละ คือบ่อยที่สุดแล้ว ทั้งทั้งโลกใบนี้มันจะต้องมีคำด่าแน่นอน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องมีคำด่าขึ้นมาด้วย ก็คลิปนี้ผมจะแบ่งส่วนเครียดไปเป็นหนึ่งเอ้ยสามหมวดนะก็คือ เอ่ออันดับแรกก็คือเรื่องการบูลลี่ อันดับที่สองก็คือการ เอ่อ อะไรวะ น่าจะคือการแบบว่าแบบ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> การโดนบูลลี่แล้วก็การโดนไอ้นี่นะฮะก็คือแบบโดนแบบคำด่าอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะ คือโดนคำด่ามาเยอะ ส่วนที่สามก็คือการ body shaming นั่นแหละ มันก็เหมือนคำที่สองนั่นแหละ แต่ body shaming ผมจะโดนเยอะบ่อยนะ บ่อยๆ โอเค เรามาเข้าประเด็นแรกกันดีกว่า ก็คือการโดนบูลลี่อ่าใช่เลย การโดนบูลลี่เหรอ ก็มันก็ คือการโดนบูลลี่มันก็ไม่ไม่ได้ง่ายอะไร ขนาดนั้นนะ แบบ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ โอเคก็ เอ่อการบูลลี่ก็เป็นการกระทำอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เอ่อไม่ควรทำเลยก็คือ เพราะว่ามัน ไม่ดีนะ มันจะส่งผลกับจิตใจของเขามากๆครับผม คือถ้า จะใจดีก็คืออย่าแกล้งเขาเลยนะ โอเค ก็เข้ามาก็เข้ามาเลยนะ ก็คือการบูลลี่นะฮะ ก็ผมดูบูลลี่หรือไม่ก็บ่อยอยู่ ทั้งขีกหน้าสมุดบ้าง ฉีกเอ่อ คือผมวาดรูปเล่นอยู่เขาก็มาวาดใส่ เอ่อการโดนเทโดนถีบโดนต่อยบ้างเอออะไรอย่างงี้นะโดนโดนหมดหมดแล้ว นะฮะอันเจ็บไหมคือเจ็บนั่นแหละคือเจ็บใจลึกซึ้งคือแบบลึกมากๆคือเจ็บลึกมาก คือแบบว่ามันเจ็บลึกสุดๆไปเลยอะทุกคนคือ คือถ้าผมบอกให้ก็คือว่าทุกคนทุกทุกคนไม่ควรโดนเหมือนผมอะฮะ โอเคนะ แล้วก็ถามว่าครูบูลลี่ผมไหมไม่บูลลี่นะฮะแล้วเขาก็ไม่จัดการอะไรด้วยฮะคือ โดนมาคือแบบโดนต่อยเอ้ยคือเจ็บจริง แล้วก็แบบ โดนแกล้งโอ้โหสารพัดสารเพ การที่หนักสุดก็น่าจะโดนเอาน้ำราดใส่หัวนะฮะ นั่นนั่นนี้น่าจะหนักที่สุดละ คือเสื้อเปียก <laughs> แล้วก็แบบ โดนดินทาด้วยว่าไอ้แล้วก็โดนดินทานะตลอดเลยก็ หวังว่าทุกคนจะไม่โดนเหมือนผมนะ ผมคิดว่าทุกคนจะ โอเคกับเรื่องนี้แล้วก็ปรับปรุงมันได้นะ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราเนาะ ส่วนโอเคเรื่องต่อไปก็คือเรื่องการ คำพูดคำด่าก็ คำพูดคำด่านี่มันเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตหรือเปล่าฮะคือ ผมว่ามันไม่ใช่นะคือ การพูดกัญชานี่คือแบบว่าแบบมันคือมันก็ผลส่งผลต่อชีวิตของเราด้วยนะครับ คือแบบเป็นพูดเก่งก็ได้งานพูดไม่เก่งก็ไม่ได้งานอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือแบบว่า คือต้องใช้คำพูดให้ถูกด้วยคือแบบว่าไม่ต้องแบบไปด่าคนอื่นอะ คือแบบถ้าเขาด่ามาก็คือก็เงียบๆก็คืออย่างน้อยก็หนีให้หนีไปไกลๆเขาอะนะฮะ แต่ถ้าหนีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะคือแบบว่าไม่เป็นไรก็ก็ไม่เป็นไรอะคือถ้าหนีเขาไม่ได้ก็โอเค ก็แบบว่าแบบ หาคนปรึกษาคือแบบว่าอย่างเช่นแม่เงี้ยพ่อเงี้ยแต่ถ้าแม่พ่อไม่ไม่ ไม่แบบว่าแบบไม่ช่วยอีกก็ติดต่อ คนที่ คุณคิดว่าเขาจะช่วยคุณได้เช่น อ่ะญาติ เอ่อหน่วยอะไรวะหน่วยหมอเออไปติดไปติดต่อหมอนะ ก็มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยด้วย ถ้าบอกว่าส่วนการเรื่องถ้าจะบอกผมว่าแบบส่วนการโดนคำด่านี่ผมโดนมาเยอะมากครับคือ คือด่ามาด่ากลับอะไรเงี้ยนะคือมันมันมันส่งผลกระทบต่อจิตใจไหมส่งผลกระทบนะครับ กระทบแรงแรงมากครับคือแรงสุดๆไปเลยคือทุกคนไม่ควรโดนเนาะ อ่ะฮะคือแบบว่าโดนแบบ โดน โดนแบบว่าแบบ อะไรอะโดนด่าตลอดแต่ผม ถ้าถามว่าเคยคิดฆ่าตัวตายไม่เคย คือคือเคยฮะแต่คือไม่ทำไงคือแบบว่าอยากมีชีวิตอยู่ต่อเนาะ ตอนนี้คือถ้าใครเครียดนะก็คุยกับผมได้คือผมจะใช้คำ สุภาพที่สุดนะ แล้วก็แบบไม่ดูหมิ่นไม่เหยียดหยามด้วยนะครับ โอเคส่วนเรื่องที่สามนี่นะฮะเรื่อง body shaming ก็คือ ผมโดนบ่อยมากคือไอ้อู้โอ โดนด่าว่าแบบไอ้ขอบตาดำไอ้ fat ass อะไรไอ้ dumb ass อะไรเงี้ยนะคือแบบ brain shaming ก็โดนนะคือแบบว่าแบบ แบบเล่นเกมกากเงี้ยก็โดนด่าอะไรเงี้ยนะเออ คำพูดนี่นะมันสำคัญมากเว้ย ถ้าแบบว่าแบบ อะไรนะคำพูดอะ เออ แบบว่าแบบคือเล่นเกมกันคือไม่ต้องด่าก็ได้นะครับผมคือแค่เล่นปกติก็ได้นะ คือตอนนี้ผมก็เล่นเกมคือผมก็ไม่ เออโอเคก็ก็ สคริปต์ก็มันก็มันเยอะนะ เดี๋ยวผมจะ ผมจะไม่แบ่ง part นะผมจะเอา part ที่เป็นพิเศษให้กับคุณมาก็แล้วกัน ถ้าพี่ถ้าฝากถึงพี่มานะถ้าพี่เครียด พี่คุยกับผมได้ คุยกับผมได้คือคุยได้เลยคือคือแบบมีเครียดอะไรเรื่องอะไรคือคุยได้หมด ผมมีทางแก้ปัญหาให้ เหมือนน้าเน็กอะรู้รู้จักน้าเน็กไหมคือถ้าพวกคุณรู้จักน้าเน็กนะก็เออก็ก็ก็ไม่แก่แล้วล่ะ คือเขาเป็นคนที่แบบว่าแบบให้คำปรึกษาดีมากนะผมคิดว่าให้คำปรึกษาดีแต่บางคนก็มากวนประสาทเขานะผมว่า <laughs> เออก็นั่นแหละ โอเคเออ part ต่อไปผมก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรดี เออเกี่ยวกับเออ เออเกี่ยวกับเกมที่ เออผมไม่ชอบก็แล้วกันเกมที่โดนด่าบ่อยที่สุดนะคือ โอเคก็โอเคคลิปนี้คือแบบ มันมันแค่แปดนาทีคือแค่แปดนาทีก็พอแล้วนะ ฟัง ฟังให้สนุกนะฮะโอเคก็ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคือใครเครียดก็เข้าดิสมาได้ผมผมไม่ว่าเลยเลยเข้ามาปรึกษาอะไรกันก็ได้นะก็โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย